กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม maneater ใน part ที่ 9 นะครับ อันนี้เป็น part เสริมเราจะเล่นลองดูว่ามันมีอะไรให้ทำหลังจากที่จบเนื้อเรื่องหลักแล้วนะฮะ โอเคเราจะเป็นเซตสายฟ้านะครับวันนี้ขอเต็มตัวแป๊บ ยังหล่อเท่เหมือนเดิม โอเคฮะ ไปที่ quest กันเลยครับ อีก100กว่าเมตร จะถึง quest ค้นหาเรือ มันคือ quest แล้วมันจะ level up ถึงเวล35ป่าวะ เอาก่อนเลยครับ เปิด ulti ใส่เลยอย่างนี้ ใส่รัวๆใส่รัวๆใส่รัวๆเล่นจบ quest แล้วไงฆ่าพีทแล้วไง แต่ว่ารอดระเบิดมาได้ครับ วิวัฒนาการ วิวัฒนาการยังไงแล้ว มันมีภาค2ต่อวะ <laughs> เอาละเอ้ยนี่ไง มันมีอันเต็มด้วยว่ะ เฮ้ยมันมีอะไรเต็มไปด้วยว่ะเมื่อกี้ ดาวเทียมสำหรับทำลายล้าง ทำลายเสาส่งสัญญาณเหรอ ไปครับ จัดไปยาวๆฮะ คืออะไรวะ มันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างแน่เลยครับท่านผู้ชม การระเบิดของศัตรูค้างไว้ แล้วก็เคยทำแล้วนี่ โอเค น่าจะเป็นการสอน เพิ่มเติมนะ อันนี้คือเสาสัญญาณใช่ไหม อ๋อ นี่คือต้องทำลายอันนี้ใช่ไหม อ๋อ มันให้คาบ โอเค มันให้คาบ แล้วก็ทำระเบิดศัตรูนะ นี่ โห นี่มันเล่นอย่างนี้นี่เวงว่ะ มาโยนลงมาโยนมา เยอะๆเยอะๆคว้างไป ไหนอีกวะ คว้างลงมาอีกคว้างลงมาอีก โอเค เรียบร้อยครับ ถ้า quest ข้างบนนี้มันเต็ม มันจะทำอะไรได้ปะ <laughs> ผมก็รู้เหมือนกัน ลองทำไปครับ quest จะไปกันเลยครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา นี่เหรอ ให้มาสำรวจใช่ไหม พุ่งสู่เกาะ Power อย่าบอกนะออกไปจากใต้ทะเล โอ้ my god อันนี้คืออะไรวะ อัปเดตได้เหรอ ท่านผู้ชมครับ งงมากเลยตอนนี้ แป๊บนึงนะฮะ
A few moments later.
โอ้มันเป็นอีกภาคหนึ่งครับท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับสำหรับเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามไว้เลยนะฮะคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนักนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาทำ quest ที่ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรก็เลยทำมาสรุปคือมันเป็น เกมอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้รับมาไม่ใช่ดิมันเป็น DLC นะครับน่าจะเป็น DLC ของเกมนี้นะฮะโอเคครับถ้าผมได้มาก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ